อี พี นี้นะคะเราจะมาพูดถึงเครื่องมือตัวหนึ่งนะคะที่เราใช้บ่อยนะคะสำหรับการแก้ไขสีเฉพาะจุดนะคะก็คือ Power Window นะคะตัว Power Window นะคะจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถแก้ไขสีแล้วก็จัดระเบียบสีได้อย่างแม่นยำนะคะแล้วก็เลือกได้นะคะในพื้นที่ที่เฉพาะนะคะของวิดีโอนะคะที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนสีนะคะเครื่องมือตัวนี้นะคะจะช่วยให้เราสามารถแยกขอบเขตในคลิปของเราได้และใช้การแก้ไขสีกับพื้นที่เฉพาะได้นะคะเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากนะคะเวลาที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะเฉพาะจุดเช่นการเพิ่มแสงเฉพาะจุดนะคะการเปลี่ยนสีเฉพาะจุดแล้วก็ปรับคอนทราสต์นะคะเฉพาะบางส่วนของคลิปนะคะเราสามารถเลือกได้นะคะจากเครื่องมือตรงนี้นะคะซึ่งเครื่องมือตรงนี้นะคะก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะตัวนี้คือจะเรียกว่า Window นะคะหรือว่า Power Window นะคะเราเรียกว่าหน้าต่างก็ได้นะคะเราลองคลิกไปนะคะมันจะมีนะคะตรงนี้จะเห็นว่ามันจะมีเครื่องมือต่างๆนะคะที่เป็นรูปลักษณ์ต่างๆขึ้นมาตรงนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเราจะอธิบายกันนะคะว่าเป็นแบบไหนบ้างนะคะอย่างแรกนะคะตอนนี้เราสร้างโหนดใหม่มาเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะแก้ไขนะคะสีหลักของเราก่อนนะคะในโหนดแรกตรงนี้นะคะอย่างแรกเลยเวลาที่เรามีโหนดของเราเราก็ปรับแสงสีนะคะให้มันมีความสมดุลก่อนจากนั้นเดี๋ยวเราจะสร้างนะคะโหนดอีกโหนดหนึ่งนะคะขึ้นมานะคะแล้วก็ตั้งชื่อว่า Power Window นะคะอ่าเดี๋ยวอันนี้เนี่ยเราลองปรับนะคะเหมือนแก้ไขสีเบื้องต้นไปก่อนนะคะอย่างเช่นเราก็ดูกราฟนะคะว่าอยู่ในจุดไหนนะคะเราอาจจะปรับเกณฑ์ลดลงนิดนึงนะคะอ่าแล้วก็อาจจะลิฟต์นะคะ ลิฟต์ก็อาจจะลดลงนะคะประมาณนี้ก็พออ่าขึ้นนิดนึงนะคะแล้วก็อ่าเกณฑ์ดึงขึ้นนิดนึงก็ได้ อ่าประมาณนี้เราแก้ไขสีหลักในโหนดหนึ่งเรียบร้อยอ่าเดี๋ยวเราสร้างโหนดขึ้นมาใหม่นะคะกด Alternate นะคะบวก S ขึ้นมาได้เลยนะคะปึ๊บแบบนี้นะคะสร้างโหนดขึ้นมาเรียบร้อยเดี๋ยวเราตั้งชื่อโหนดที่สองของเรานะคะมาที่โหนด Label นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราตั้งชื่อว่า Power Window นะคะ อ่าแบบนี้นะคะอ่าจากนั้นเราเลือกโหนดที่สองของเรานะคะตอนนี้เราอยู่ที่โหนดที่สองนะคะเราไปที่ offset นะคะตรงนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีโดยรวมของช็อตนะคะเราจะได้เห็นว่าค่าต่างๆเวลาที่เราเลือกตรงนี้เนี่ยใช้นะคะมันเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะเลือกมาทางสีฟ้าละกันนะคะ ที่ offset นะคะเดี๋ยวเราดึงมาประมาณสีฟ้านะคะให้มันเป็นโทนฟ้าหมดเลยนะคะประมาณนี้จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูที่ power window ของเรานะคะหรือว่า window นะคะตัวแรกนะคะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะเราจะเรียกว่าสี่เหลี่ยมนะคะเดี๋ยวเราลองหยิบนะคะขึ้นมานะคะคลิกหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ อ่าซึ่งด้านในสี่เหลี่ยมนะคะมันคือ สีนะคะที่ offset เนี่ยเราเลือกมานะคะมีโทนฟ้านะคะจะเห็นว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะในสี่เหลี่ยมตรงนี้เราลองขยับดูได้นะคะเราสามารถเลื่อนได้นะคะอ่าแบบนี้นะคะเราสามารถที่จะเลือกเฉพาะจุดได้นะคะจะเห็นว่ามันก็จะเป็นสีฟ้าเฉพาะจุดนะคะตามที่เราเลือกนะคะแบบนี้เลยแล้วเราก็สามารถที่จะขยายได้นะคะเราต้องการที่จะให้มันทำงานที่จุดไหนเนี่ยของภาพเนี่ย เราก็สามารถขยายได้นะคะอย่างเช่นเราอยากให้ มันเกิดสีฟ้าตรงภูเขานะคะหรือว่าด้านบนนะคะท้องฟ้าเราก็สามารถปรับได้นะคะแบบนี้นะคะ อ่า จะเห็นว่าส่วนเนี่ยมันจะแยกสีชัดเจนแบบนี้เลยนะคะอยู่ที่เรานะคะตั้งค่านะคะอ่าหรือว่าจะลงมานะคะเราอยากให้ ทุ่งหญ้าเนี่ยมีสีฟ้านะคะก็สามารถทำได้นะคะอ่าแบบนี้นะคะ แล้วก็เรา ปรับได้นะคะอย่างเช่นสีชมพูตรงนี้นะคะสมมุติว่าเรานะคะเคลื่อนออกมานะคะแบบนี้มันจะทำให้ขอบเนี่ยมันมีความนุ่มนวลขึ้นทำให้ขอบมีความนุ่มนวลขึ้นนะคะ อันนี้เนี่ยเราจะเห็นได้นะคะถ้าเรากดไฮไลท์ตรงนี้นะคะแบบนี้เราจะเห็นขอบของมันนะคะจากสีเทาตรงนี้นะคะที่เราไม่ได้เลือกเราลองปรับขอบดูนะคะถ้าแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีความที่มันนุ่มขึ้นนะคะ อ่าถ้าเรายืดออกไปนะคะแบบนี้ แล้วก็ยืดออกไปนะคะมันจะมีความที่มันค่อยๆแรงเงานะคะมันจะไม่เป็นสีเทาจนเกินไปนะคะมันก็จะมีลักษณะนี้ซึ่งตัวนี้ก็สามารถยืดได้นะคะปรับได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ขยายได้นะคะ อ่า ดูความแตกต่างนะคะถ้าเราเอามาไว้ใกล้ๆเนี่ยมันจะเกิดเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็สี่เหลี่ยมเนี่ยสามารถที่จะปรับขยายได้นะคะ เรากดดูที่ไฮไลท์ตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่า เรากำหนดแบบไหนไว้นะคะแล้วก็ค่าของมันจะเป็นยังไงนะคะถ้าเรากดกลับไปนะคะมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ อ่า อันนี้ก็คือตัวแรกนะคะมันคือสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะแล้วก็ถ้าเรามาดูทางด้านขวามือนะคะทางด้านนี้เราก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะคะอย่างเช่นเราจะปรับไซส์นะคะเราก็ขยายได้จากตรงนี้เหมือนกันนะคะหรือว่าเราจะใช้เมาส์ของเราจับที่หน้าจอก็ได้นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะมันก็ขยายความกว้างนะคะความแคบนะคะต่างๆแล้วก็อันนี้นะคะก็แพนได้นะคะสำหรับการแพนนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือขึ้นลงนะคะอ่าใครถนัดใช้แบบไหนก็สามารถใช้ได้นะคะแล้วก็จุดนี้คือการ rotate นะคะ อ่าอยากให้มันเป็นการ rotate แบบนี้ก็ได้นะคะ ปึ๊บหรือว่าจะเป็น opacity นะคะเป็นการปรับความเข้มนะคะความทึบของแสงนะคะที่เราต้องการนะคะ อ่าถ้าเราปรับลงนะคะ มันก็จะเป็นแสงอ่อนๆนะคะจะเห็นว่าแสงเนี่ย มันเป็นสีฟ้าแต่ว่ามีความอ่อนๆนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็สามารถปรับแต่งเฉพาะจุดของเราได้นะคะที่เราต้องการอ่าเลือกได้เลยนะคะถ้าเราปรับเข้มนะคะ อาจจะเห็นว่ากราฟเนี่ยมันจะขึ้นด้วยนะคะจะมีสีฟ้าที่กราฟนะคะมันก็จะขึ้นตามที่เราปรับด้วยอย่างเช่นเราปรับเข้มประมาณนี้นะคะร้อยนะคะ ตัวสีฟ้าเนี่ยมันก็อาจจะขึ้นเลยไปนะคะในกราฟของเรา แล้วก็มันจะมีสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะ มันจะดูเข้มไปเลยนะคะ แบบนี้อ่าแล้วก็ปุ่มด้านหลังตรงนี้นะคะ สามารถลองกดดูได้นะคะ ถ้าเรากดตรงนี้นะคะ มันจะเลือกภายนอกให้เรานะคะ แบบนี้จะเห็นว่าภายนอกเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยมันจะเป็นต้นฉบับเรานะคะ แบบนี้อ่ามันก็จะเป็นสีต้นฉบับนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองขยายให้มันเห็นชัดนะคะ ถ้าเราเลือกด้านบนเป็นต้นฉบับ แต่ว่าอันนี้เราต้องการสีฟ้าเนี่ย เราก็คลิกปุ่มนี้ได้นะคะ มันจะสลับให้เรานะคะอ่าดูตรงนี้ก็ได้นะคะ มันจะแสดงนะคะที่โหนดว่าตอนนี้เนี่ยเราเลือกนะคะ สีเทาๆเนี่ยมันคือสีต้นฉบับของคลิปนะคะ แล้วก็เราทำสีฟ้าที่ส่วนอื่นนะคะ แต่ถ้าเราคลิกตรงนี้นะคะปุ๊บ มันก็อ่าตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นสีเทาทั้งภาพเลยนะคะ เดี๋ยวเราคลิกตรงนี้ออกก่อนนะคะ แล้วก็คลิกออกไปนะคะ ตอนนี้มันก็จะเป็นส่วนนะคะที่เราเลือกอ่าเดี๋ยวนี้เรารีเซ็ตไปก่อนนะคะ อ่าจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวที่สองนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นลักษณะของวงกลมนะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราลองเลือกนะคะ offset มาทางสีฟ้าเหมือนเดิมอ่าจะเห็นว่ามันก็จะทำเฉพาะจุดให้เรานะคะ ถ้าเราเลือกวงกลมแบบนี้มานะคะ มันก็จะมีลักษณะวงกลม ซึ่งวงกลมก็ขยายได้นะคะ เหมือนเดิม แต่ว่ามันจะมีลักษณะเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ด้านนอกปุ่มสีชมพูตรงนี้นะคะ ก็ขยายได้นะคะ ยืดขยายความนวลได้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ปุ่มตรงนี้นะคะ ก็สามารถหมุนได้นะคะ จะให้มันเป็นการหมุนแบบโรเตทได้ด้วยนะคะอ่าแล้วก็ทางด้านขวาก็สามารถที่จะปรับได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นการซอฟนะคะ ถ้าสมมติว่าเราลองปรับค่าลงนะคะอ่ามันก็จะเป็นเหมือนการที่เราปรับจุดสีชมพูตรงนี้นะคะ เป็นการปรับความซอฟลงนะคะ ตัววงกลมนะคะ เราสามารถที่จะเพิ่มวงกลมได้ด้วยนะคะ สมมติว่าอันนี้เนี่ยเราต้องการที่จะให้วงกลมหนึ่งวงอยู่ตรงนี้นะคะ สมมติเราต้องการแก้ไขเฉพาะจุดหลายๆจุดนะคะ เราสามารถมาดูตรงนี้ได้นะคะ มันจะมีบวกนะคะ ไซเคิลนะคะ บวกวงกลม ถ้าเราบวกเข้ามาอีกนะคะ มันจะสร้างวงกลมอีกหนึ่งวงขึ้นมานะคะอาจะเห็นว่าแถบวงกลมเนี่ยมันจะมีสองแถบตรงนี้นะคะ แล้วก็มีวงกลมใหม่ขึ้นมาด้วยนะคะอ่าซึ่งเราก็สามารถแยกวงกลมได้นะคะ แบบนี้อีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ อีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็สามารถเพิ่มได้อีกนะคะ ลองกดดูนะคะ บวกอีกหนึ่งวงนะคะ มันก็จะสร้างอีกหนึ่งวงให้เราแบบนี้นะคะ เป็นสามวงกลม ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะให้สามจุดในคลิปของเรานะคะ เป็นสีเดียวกันนะคะ เราก็สามารถทำได้โดยการเพิ่มวงกลมแบบนี้ เพิ่มได้จากตรงนี้นะคะ มันจะมีบวกวงกลมนะคะ แล้วก็บวกเครื่องมืออื่นๆ ซึ่งเครื่องมืออื่นก็สามารถเพิ่มได้เหมือนกันนะคะ อ่า หรือว่าเราจะกด delete นะคะ มันก็จะลบให้นะคะ มันจะลบวงกลมของเราให้นะคะ ถ้าเราเลือกอันไหนนะคะ อ่า ลบไปนะคะ แบบนี้มันก็จะกลับมาเป็นปกตินะคะ เราจะเพิ่มหรือว่าเราจะลบก็ได้นะคะ อ่า อย่างเช่นเราต้องการที่จะให้คลิปของเราเนี่ยมันมีสามจุดนะคะ เป็นบุคคลก็ได้ เราอยากให้แค่ส่วนของคนนะคะ มันเป็นสีนะคะ เราก็เลือกได้นะคะ สามารถเล่นได้นะคะ จากตรงนี้อ่าเดี๋ยวเรารีเซ็ตไปก่อนนะคะ จากนั้นมาดูตัวถัดไปนะคะ ตรงนี้ที่เป็นขีดนะคะ ส่วนนี้นะคะมันจะเป็นเหมือนรูปหลายเหลี่ยมนะคะ ที่เราสามารถปรับแต่งได้นะคะ สามารถปรับขยับสร้างรูปทรงใดก็ได้นะคะ สมมุติว่าเราคลิกแบบนี้หนึ่งครั้งนะคะ เราสามารถจับจุดนะคะ อ่าให้เป็นแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ยืดออกมานะคะ ให้มันเป็นตามทรงได้นะคะ สมมุติว่าต้องการที่จะเอาแค่ส่วนของภูเขานะคะ แล้วก็ปรับยืดได้นะคะ แล้วก็อาจจะเพิ่มจุดนะคะ แบบนี้มันเหมือนกับเราใช้ Illustrator นะคะแบบนี้ แล้วก็อาจจะสร้างจุดเพิ่มขึ้นมานะคะ ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ดึงเข้ามานะคะ อ่า แล้วก็อาจจะสร้างนะคะ ขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ อีกหนึ่งจุดตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ปรับตามรูปทรงนะคะ ที่เราต้องการนะคะ อ่าอย่างเช่นอย่างนี้นะคะ ก็ดึงขึ้นไปนะคะ แล้วก็จุดนี้ดึงนะคะ ให้มันตามเป็นรูปทรงเขาก็ได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งจุด อ่า ปุ๊บแบบนี้นะคะ อ่า ลองปรับให้ดูนะคะ แบบนี้มันก็จะเลือกเฉพาะเขานะคะของเรา แล้วก็ถ้าสมมติเราลองปรับ offset นะคะ เป็นทางมาทางสีเขียว อ่า ก็จะเห็นว่าคลิปเนี่ยมันก็จะเลือกเฉพาะจุดที่เราได้มาร์กไว้นะคะ แล้วจุดเนี่ยมันก็สามารถเลื่อนได้ด้วยนะคะ ถ้าเราอยากทำให้มันละเอียดขึ้น แล้วก็อาจจะซูมเข้าไปนะคะ แล้วก็อาจจะแบ่งเฉพาะจุดได้นะคะ อ่า อันนี้ทำคร่าวๆให้ดูนะคะ ลองเลื่อนดูนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเขาของเราได้นะคะ ให้เป็นสีที่เราต้องการนะคะ ให้มันสดขึ้นประมาณนี้ก็ได้นะคะ อ่า ลองเล่นดูนะคะ มันก็จะ อ่า ซึ่งอันนี้เนี่ยเรายังไม่ได้กดตัวติดตามนะคะ การที่มันจะเคลื่อนนะคะ ตามเนี่ยมันก็ต้องกดตัวติดตามด้วยนะคะ ซึ่งตัวติดตามก็คือตรงนี้นะคะ เราจะใช้คู่กันกับตัว mark ตรงนี้ของเรานะคะ สมมติว่าเรากดไปนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ด้วยนะคะ มันจะติดตามนะคะ เขาของเรานะคะ อ่า จะเห็นว่ามันจะมีการติดตามขึ้นมานะคะ อ่า เดี๋ยวเรากดรีเซ็ตไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอยู่ที่จุดเริ่มต้นนะคะ ประมาณนี้ กลับมาที่เครื่องมือ Windows นะคะ อันนี้เนี่ยเราก็ทราบแล้วนะคะว่ามันคือการเปลี่ยนรูปนะคะ เราก็สามารถปรับแต่งได้นะคะ เพิ่มจุดได้นะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกตัวด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรูปร่างที่เราสามารถกำหนดเองได้นะคะ เราสามารถสร้างรูปทรงของเราเองได้จากตัวนี้นะคะ มันจะเป็นเหมือนปากกานะคะ อ่ะ เมื่อเราคลิกหนึ่งครั้งนะคะแล้วเราก็จะมีปากกาแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะล่างไปได้นะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าเราต้องการนะคะ เขานะคะ เขาลูกนี้นะคะ เราก็ปรับแบบนี้ได้เลยนะคะ มันจะเหมือนกับเราใช้เครื่องมือใน Photoshop หรือว่า Illustrator นะคะ ในการที่เราจะจุดแล้วก็ลากนะคะ ตามรูปทรงต่างๆนะคะ แบบนี้ อ่าเราสามารถที่จะลองปรับนะคะแบบนี้ได้เลย แล้วก็ลองเปลี่ยนสีดูนะคะ อยากให้เป็นสีฟ้าเฉพาะจุดนี้ หรือว่าเป็นสีเขียวนะคะ เราก็ปรับได้นะคะ ประมาณนี้เราสามารถร่างรูปทรงได้นะคะ อ่าจากอันนี้นะคะ เดี๋ยวเรารีเซ็ตไปก่อนนะคะ จากนั้นนะคะตัวสุดท้ายนะคะ ตรงนี้คือ Gradient นะคะ Gradient นะคะ เดี๋ยวเราลองคลิกดูนะคะ อ่าคลิกหนึ่งครั้งมันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราลอง เอาเป็นสีน้ำเงินละกันจะเห็นชัด อ่า จะเห็นว่าด้านบนนะคะ มันเป็นสีน้ำเงินเกือบหมดเลยนะคะ ฟ้าของเรานะคะ มันเปลี่ยนไป ตัวนี้นะคะ เราสามารถที่จะไล่ระดับนะคะทำให้มันอ่อนลงได้ แล้วก็ลองเลื่อนตรงนี้ดูนะคะ สมมติว่าเรา เลื่อนจุดนี้นะคะ เลื่อนลงมานะคะ มันก็จะเหมือน มันส่งผลหมดเลยนะคะ ในเฟรมด้านบนตรงนี้ของเรานะคะ ถ้าเราเลื่อนลงมาเนี่ย สีน้ำเงินเนี่ยมันค่อยๆไล่นะคะ ทั้งภาพเลย แต่ถ้าเราเลื่อนขึ้นไปนะคะ อ่า เราก็จะเห็นว่ามันก็จะทำในส่วนด้านบนตรงนี้นะคะ ความแตกต่างเวลาที่เราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ มันจะเป็นขอบเขตที่เราเห็นชัดเจนเลยนะคะ จากสีเทาตรงนี้นะคะ ด้านบนนะคะ เป็นส่วนที่มันส่งผลนะคะ แล้วก็สีเทาตรงนี้เป็นส่วนที่สีเดียวกับต้นฉบับนะคะ แบบนี้ อ่า แล้วก็สามารถหมุนได้นะคะ จะให้แค่ทางขวานะคะ เราอยากให้มันเป็นแบบสองโทนนะคะ แบบนี้ก็สามารถทำได้นะคะ เวลาที่เราเห็นว่าคลิปเนี่ยมันมีสองโทนสองฝั่ง ซึ่งก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้นะคะ อ่า อย่างเช่น เราทำแม่น้ำนะคะ สองสีอะไรประมาณนี้ อ่า ฝั่งนี้นะคะ สีน้ำเงิน แล้วก็ฝั่งนี้เป็นสีเขียว จะเห็นว่ามันต่างกัน อ่า ยิ่งถ้าเรานะคะทำให้มันต่างกันแบบนี้นะคะ ดึงเกรดสีฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ไม่ได้เกรดนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ครึ่งครึ่งนะคะ หรือว่าลอง ไปทางสีแดงนะคะ แบบนี้ก็จะเห็นชัดนะคะว่า มันมีสองสีนะคะ อ่า เราก็สร้างโทนอื่นๆได้นะคะ แบบนี้ คลิปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสองสีสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ จากเครื่องมือตรงนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็สนุกมากนะคะสำหรับการที่เราจะลองปรับแต่งนะคะซีนต่างๆของเรานะคะ มันทำได้หลายแบบนะคะ อยู่ที่เราจะปรับแต่งนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นเครื่องมือคร่าวๆของตัว Windows ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำนะคะ เพิ่มเติม ซึ่งเราจะใช้เครื่องมือตัวนี้บ่อยนะคะ ในการทำงานในการเกรดสีนะคะ ในคลิปถัดไปนะคะ เราก็จะสอนตัวนี้เสริมไปด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรารีเซ็ตไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของท้องฟ้ากันนะคะ เราจะลองปรับสีท้องฟ้านะคะ จาก คลิปนี้นะคะ อ่า ซึ่งเราจะใช้เป็นเครื่องมือตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องมือแบบกำหนดเองนะคะ ตรงนี้ ซึ่งจะเป็นส่วนที่เราใช้งานบ่อยนะคะ ในการที่จะทำงาน เราจะปรับท้องฟ้านะคะ ให้มันดูเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ อ่า เราเลือกตรงนี้นะคะ คลิกขึ้นมานะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเอาไว้แค่ส่วนท้องฟ้าก็พอนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง นะคะ ติ๊กนะคะ ในส่วนของภูเขานะคะ ตรงนี้ มันก็ถ้าใครเคยใช้ เอ ไอ นะคะ Illustrator หรือว่า Photoshop เนี่ย ก็ใช้งานเหมือนกันเลยนะคะ มันจะไปเลือกจุดต่างๆนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวอันนี้เราขยายขึ้นอีกนะคะ สามารถขยายได้ด้วย ประมาณนี้นะคะ เราเลือกท้องฟ้าด้านบนเรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราเปิดไฮไลท์ดูนะคะ อ่า เราก็จะเห็นส่วนด้านบนนะคะ แล้วก็ปิดไปนะคะ เราสามารถดูได้นะคะ จากไฮไลท์ อ่า จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ด้านขวามือตรงนี้นะคะ All Size นะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ ให้มันดู soft นะคะ แล้วก็ Inside ด้วยนะคะ Inside เนี่ยเราก็เพิ่มขึ้นประมาณนี้ ให้มันดูนุ่มลงนะคะ จากนั้นเดี๋ยวลองกดไฮไลท์ดูนะคะ มันก็จะมีขอบเขตตรงนี้นะคะ ที่มัน ดูที่จะนุ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราลองเกลี่ยสีดูนะคะ ให้มัน เป็นสีอื่นนะคะ สำหรับท้องฟ้าของเรา อย่างเช่น offset เราอยากให้ มันฟ้าขึ้นนิดนึง อ่า มันก็จะฟ้าประมาณนี้ แล้วก็เกรนนะคะ เกรนเนี่ย อ่า ให้มันเพิ่มขึ้นแล้วกัน จากนั้นลิฟต์นะคะ อยากให้ลดลงนะคะ อ่า ให้ลิฟต์ลดลงนะคะ ให้มันเห็นฟ้าชัดขึ้นนะคะ แบบนี้ อ่า ลดลงอีกก็ได้นะคะ อ่า ประมาณนี้ละกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเพิ่มคอนทราสต์นิดนึง ให้มันชัดขึ้นนะคะ อ่า เราเปลี่ยนสีท้องฟ้าเราเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็มาที่ตัวนี้นะคะ สำหรับการติดตามท้องฟ้านะคะ แล้วก็คลิกตัวนี้ได้เลยนะคะ มันจะติดตามท้องฟ้าให้เรานะคะ ในส่วนที่เราเลือก อ่า คลิกไปนะคะ จะเห็นว่ามันติดตามท้องฟ้าให้เรานะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเราลองเล่นดูนะคะ อ่า จะเห็นว่าท้องฟ้าของเรานะคะ จะมีลักษณะนะคะ เปลี่ยนสีไปนะคะ แบบนี้ อ่า ซึ่งถ้าเราลองคลิกไปตัวอื่นนะคะ มันก็จะหายไปนะคะ จะเห็นว่า ส่วนของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ท้องฟ้าของเราเนี่ย ตอนนี้มันมีความสีฟ้า แล้วก็เห็นเมฆชัดขึ้นนะคะ เพราะว่าเราได้เกรดสีเฉพาะจุด แล้วก็แต่งเฉพาะจุดในส่วนของท้องฟ้า จะเห็นว่ามันเนียนมากเลยนะคะ มันจะเหมือนกับเราระบายสีลงไปได้เนียนนะคะ ระหว่างท้องฟ้านะคะ เราอาจจะทำเป็นความนุ่มนวลนะคะ ที่ขอบด้วยนะคะ มันจะดูไม่ตัดเกินไป แล้วก็ทำให้เราเห็นท้องฟ้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองกดดูนะคะ ตอนแรกนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าท้องฟ้าเราเนี่ยมันจะมืดๆนะคะ แล้วก็ มันจะเป็นสีโทนเดียวกันนะคะ ในเมื่อเราแต่งท้องฟ้าไปนะคะ ปุ๊บแบบนี้นะคะ ท้องฟ้าเนี่ยมันเข้มขึ้นนะคะ มันก็จะได้อีกโทนนึงนะคะ ที่มันดูสวยขึ้นนะคะ ซึ่งเราก็สามารถปรับแต่งสีท้องฟ้าตรงนี้ของเราเพิ่มเติมได้นะคะ อ่า ท้องฟ้าเราเปลี่ยนไปเรียบร้อยนะคะ จากท้องฟ้าเป็นแบบนี้นะคะ เห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะคะ จาก DaVinci Resolve นะคะ สามารถที่จะทำได้นะคะ อ่า เป็นการปรับเฉพาะจุดที่มัน work มากนะคะสำหรับโปรแกรมนะคะ ที่เรามีลูกเล่นอะไรเยอะเลยนะคะสำหรับเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็แก้ไขเฉพาะจุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่เราใช้บ่อยนะคะสำหรับตัว Windows ตรงนี้นะคะ อ่ะ ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะเพิ่มความอิ่มตัวของสีอีกก็ได้นะคะ อย่างเช่นเราใช้เครื่องมือตรงนี้นะคะ Color Warper นะคะ มันเพิ่มความอิ่มตัวนะคะ ให้คลิปของเรา สมมติว่าเรานะคะเลื่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ ไปทางสีน้ำเงินละกัน เดี๋ยวเราลองเลื่อนจุดไปนะคะ แบบนี้ ก็จะเห็นว่าท้องฟ้าเรามันจะแตกต่างไปอีกนะคะ มันจะมีสีฟ้านะคะ แต่ถ้าเราเลื่อนมาทางนี้นะคะ อันนี้เป็นสีเขียวนะคะ อันนี้เนี่ยเราสามารถเพิ่มความอิ่มตัวได้นะคะ อ่า สีฟ้าแบบนี้มันก็จะฟ้าขึ้นนะคะ หรือว่าเราจะเอาลงมานะคะ แบบนี้ สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ขึ้นเป็นสีม่วงนะคะ อ่า อันนี้ก็จะกลายเป็นท้องฟ้าแบบแฟนตาซีนะคะ หรือจะแบบนี้ อ่า เราได้หลายโทนเลยนะคะ จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ เหมือน เอ็ม วี นะคะ ลองเล่นดูนะคะ มันก็จะกลายเป็นสีชมพูแบบ เอ็ม วี นะคะ อ่า ซึ่งเราก็ใช้นะคะในการแต่ง เอ็ม วี หรืออื่นๆได้นะคะ อ่า แบบนี้ก็จะเป็นอีกโทนหนึ่งนะคะ ที่ออกจะเหมือนแบบยูนิคอร์นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวลองเล่นดูนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นโทนแบบเหนือฝันนะคะ นิดนึง แล้วก็ลองดูนะคะ ต้นฉบับของเราเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะ อ่า เราแต่งไปให้มันกลายเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ เราก็เพิ่มเครื่องมือตรงนี้อีกได้นะคะ เป็นการเพิ่มความอิ่มตัวนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงสีได้นะคะ ตามนี้เลย อ่า จะเห็นว่าเครื่องมือนะคะของ Power Window นะคะ มันสนุกมากนะคะสำหรับการแก้ไขส่วนต่างๆนะคะ
Donovan ART CG นะคะ เราจะสร้างคอนเทนต์สาระการเรียนรู้และเนื้อหาดีๆแบบนี้มาให้ตลอด ถ้าคุณชื่นชอบนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ หากใครที่สนใจความรู้เฉพาะด้านเพิ่มเติมนะคะ ในด้านศิลปะและการสร้างรายได้นะคะ ถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ ที่จะพัฒนาตัวเองให้ก้าวไปอีกระดับหนึ่ง เพราะโลกของเราตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างเร็วมากนะคะ ไม่สายเกินไปที่คุณจะเรียนรู้ด้วยตัวเอง หรือว่าลงคอร์สเรียนเพิ่มเติมนะคะ เพราะการลงทุนกับตัวเองเนี่ยจะมีความเสี่ยงน้อยกว่าการลงทุนใดๆในโลกนี้นะคะ ถ้าคุณรักสิ่งไหนก็เริ่มทำสิ่งนั้นได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้ผลิตผลงานของคุณออกมาให้ทุกคนได้เห็น ทางเราเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนี้นะคะ